เอ็นจังไหฐานะตอนนี้ยังโสดอยู่บ่โสดนะเดี๋ยวนี้ยังบว่ามันมีคู่ใชยังบ่กมีมีคู่ประมาณประมาณจักเปอร์เซ็นต์โสดนะอร่อยเปอร์เซ็นอร่อยเปอร์เซ็นโอกาสหน้าไอชิพาเอฟซีพังไทยไปเล่นนำเลยได้นะไม่มีปัญหาโอเคโอเคบายบายเอฟซีกันเนอแต่โสดเนาะแต่บุคอยเบาเนาะบ้าห่เวาอคยบุคอยเบาได้เบาสัญญาเอ้ยโสดโสดประมาณจักเปอร์เซ็นต์ อ๋อ oh, 100%อายุจังเพ่แล้วซาวเวอร์14 14ปีเนาะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะได้พอได้พ้อกับบ่าวบมดตาคือเก่าครับ มื่อนีวามตากาไปเยี่ยมสาวเวิร์นพี่น้องเลยในหมู่บ้านสาวบ้านคุณตงพี่น้องมื่อนี้เรากามากับทีมงานเราพี่น้องเลยเบาโกยพาลุยเบาสัญญาทิเมืองโซนกันละพี่น้องมื่อนี้เรากาดีพอยังนี่พี่น้องในชนบทหมู่บ้านนี่พี่น้องจะแบกไปดับดกันละพี่น้องไปดับดับกันเลยพี่น้องเพราะบ้าตากาใช้เดินทางโผล่พี่น้องเลเป็นหมู่บ้านพี่น้องกลับไปเมืองได้มื่อนี้กาบรรยากาศกาดซีหน้าหนาวนิดนึงละพี่น้องอันนี้ก็จะฮอตขัวซีรูเลยพี่น้องซีซีไหนได้ นางแก้วอายุจักปีล่ะสิบหกปีเป็นจังไรฐานะตอนนี้ยังโสดอยู่บ่โสดนะเดี๋ยวนี้ยังว่ามันมีคู่ใช่ยังว่ามีมีคู่ประมาณประมาณจักเปอร์เซ็นต์โสดนะร้อยเปอร์เซนต์ร้อยเปอร์เซนต์ดยโอกาสหน้าไอซิปาเอฟซีพังไทยไปเล่นนำเลยได้นะได้เนาะปัญหาโอเคโอเคบ๊ายบายเอฟซีกันเน่ไปละไปละวานนี้พี่น้องเอาก็ารเดินทางกลับที่งานเพไปละพี่น้อง ตอนนี้เมนบัมตากาหอดเฮือนสาวเวิร์นแล้วพี่น้องเลยเมื่อนี้กาซิพอดีบอกพี่น้องสาวเวิร์นพี่น้องอันนี้ขึ้นเฮือนสาวเวิร์นก่อนพี่น้องนี่ดีบอกเพิ่นกำลังสเ็ดกินเลยหลับพี่น้องเลยนี่บรรยากาศเมื่อนี้กาสุญญ์รลายครับสบายดีสื่อสื่อในไหนจันจันอะไรอยู่จ้ำเนาะจ้ำจ้ำบอก จำมานี่จำมานี่จำมานี่อายุจากปีล่ะสิบห้าสิบห้าปีว้าวเต้โอ้น้องน้องเป็นคนบ้านนีบ่บ่บ้านใดบ้านลอยน้ำบ้านลอยน้ำเมื่อก็น่าไอกะสีไปลินนำได้อยู่บ่อยู่บ้านน้องนะได้ได้เนาะน้องน้องมีเฟสอยู่บ่มีเราได้ซื้อเฟสน้องนะอีน้องจำอีน้องจำโอ้ตัวลาหรือตัวไทยตัวลา ตัวล่าโอ้ดอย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 เอาขอบใจเด้อตอนนี้เขากลมาเยี่ยนสาเวิร์นหลับพี่น้องนี่เกินสารบ้านซองสาเวิร์นี่หลับพี่น้องเพราะว่าสาเวิร์กัสซีเฮ็ดกินยังพี่น้องเขาสิไปทามซาเวิร์ก่อนพี่น้องสวัสดีเอฟซีกันเนี่ยซาเวอร์เฮ็ดิยังตำหมโมฮุ่งแบบในหมู่บ้านสนบบต้องเขาจะบอลได้เขาจะเฮ็ดกินเขาจะตอง เอาไปแบบนี้เลยพี่น้องอันนี้ก็สบายไว้เครื่องคอกนั่นแหละพี่น้องเฮ็ดกินแล้วก็เจ้าก็เอาไว้บบนี้เลยพี่น้องคางแหลกไอ้พอสาิเวิร์ปัางามลายเลยพี่น้องสาบันป่าสุนบทพี่น้องเลยเป็นไงไดิสาฟเวิร์ตอนนี้ธนะยังโสดอยู่บ่สดสดประมาณจักเปอร์เซ็นตกร์เอ๋100อหกเปอร์เซ็นอายุจักปีอะไรเซิร์ฟเวิร์นะสิบสิบสี่ปีเนาะ ดยโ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 ,โอกาสหน้าไอศิพา FC คังไทยไปเล่นได้อยู่บ่ได้เนาะโอ้พี่น้องครั้งแรกได้พอเซิร์เวอร์กรรับพี่คุยดิพี่น้องเ่ยมวลลายพี่น้องได้เที่ยวชนบทมุบันนี่พี่น้องเซิร์เวอร์กำลังสีตั้มโมคุงหลักพี่น้องนี่สีฮับต้อนเขาไปเยี่ยมกันนี้เป็นอย่างดีละพี่น้อง แบบสาวสวนบทด,ดังไพกับเจ้ากัต้องเอากลัวเด็กพี่น้องสบายดีน้องน้องซื่อนี่ไดล่าโอ้น้องล่าน้องล่าคุณงามเนาะเจ้าเมนรานเมนรานน้องเวิร์นบ่ในเซสาวเว่นกำลังสีตามม่งหงหลับพี่น้องเลยสีฮับตอนบอมตามากับทำงานเป็นอย่างดีเมื่อน,นี้พี่น้องอันนี้ก็แขกมาเชิญเวอร์เว่นโอ้สาวงามสาวบ้านลอยนำ การบ้านธรรมดาพี่น้องไง้าอะไรอยากไปเทียามมาเท่ยวก็สามารถไปเที่ยวได้พี่น้องสาวสาวจำบ่สาวจัวจงจคนง่านี่พี่น้องบรรยากาศในเฮือนสาวเวิร์นกับประมาณซัมเนียละ่ะพี่น้องสุดยอดลายเลยครับนี่สาวเวิร์นกับสีฮับตอนเฮาตั้มพุงลับพี่น้องบรรยากาศอยากต้องเทีย่ยวพี่น้องเไยอีพอเพิ่นฮากามาติดกินไงพี่น้งองในรูปานเนี่ย เข้าไปโอ้โดูโดนดนบันทวนไว้พ่อบันทวนบันทวนไปบันสบายดีพี่น้องบรรยากาศที่บ้านนี่สุดยอดลายเลยครับใส่ยังแน่นี่เกลือพิโนัวบ่ใส่ทั้งชองเลยโอ้ใส่เกลือพิโนวแล้วก็กลนเนาะตามป๊อเป็้ตามป๊อปเปิ้ตามป๊อปเโอ้ยเกย์เขาตามเขาตามเลยด้วนี่นะคอย ขอประสมเกลือเลยได้โอ้เนี่ยนี่เลยปุ้ยโอ้น้องเอ้ยผสมกันเลยเนาะผสมกันเลยเท่านี้ไปได้จานชิมังโดมิโน่พคนสุดยอดเฮ้ยน้องเอ้ยยังวูซิมก็สุดยอดเลยยังวูซิมก็สุดยอดเลยอะซิมก็สุดยอดแต่บังปุยเนาะมาเป็นทีมหนาน้องเอ้ กูเอาอะนะสากนะที่มันตำตำผู้เบาเบาไม่ได้เห็ดคือกันนอเธอจับนอเธอจันี่ผู้บ่าหรือาีดูทำห้ายปันยังมเห็นผู้ยอกยู่โสดแต่เปอร์เซโสดแต่เปอร์เซ็เต็มลยเต็ลอยเลยาัเียอยเวนฮัสบ้า โซนห้า็ตกะนกน่นโซนห้สิบนี่แบงค์แบงค์โก้อยห้าสิบไห้บ่อกหักเป็นแท่งโลดไห้บอห้าสิบจะสิแบงค์ใช้ห้าสิบสาวโนรบทโรบูโอ้เมืองน้องเนาะบุกมาเลยสีน้อยๆเนาะก็เลยพาสีดำในห้างกะยันมันเรือไปน้องเจ้าบอเอามาตำในกระตกจี๊ดเลยจีดโจดเลยเด้โอ้ยสุดเลย ำเล่นจนสิ้นแล้วลืมมาเล่นกับบาหนาวี่น้องลืมใส่อ้าวคือคักแท้ซะหมดบอกว่าพักเทียมเจ้าก็บม่ได้ใส่ที่ตอนตำแจวนะใส่แล้วบ่ใส่แล้วเหรอแต่ลืมลืมมาเล่นกับบาหนาวออปาดซสมอร์ข้าเจ้าเห็ดกินข้าวนี้จะต่างกับบั่นเราสั้งง่าพี่น้องเน้องข้าวเจ้าใส่น้ำล้างกระไดอีกคนว่าไดแต่ผมเป็นยังคนว่า สูตรไฟสูตรมันสูตไฟสูตมันน้องน้องเนาะโอ้เร่ไฟ่นะสี่ส้ี่ดังไฟนะเนยังวัดซิ้มไก่แม่นบะแม่ถามน้องได้เพราะเส้นยังเนาะดังไผ่เนาะน้าวบอกมูป <coś S 3> ิ pues, ้งโอ้ส <il> ีปิ้งซีนมูปิ้งพีาสันคนซื้อมา mô pings in mô ping dài lần đầu sau chạm bosoi lắm lắm bosoi đi lắm binh đi lắm binh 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 cả hai binh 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 cho binh này, โอ้เอืือยเจ้าหันเอ้าอายเล่าโดยโดยโดยแล้วจะมาลินถูกตอนนี้ห้าบาทเจ้าใกล้บ่ซาจับใกล้เติบบ่ใกล้บ่อันเกงลีใกล้กายเลยเนาะโอ้ใกล้ดิสัดพี่น้องเนาะนี่เนาะชาวเผามังก๊อกคือกันอยู่คนเนาะ khởi sự ấy, khởi xe hoạt bản, thêm bà cai xe ra nóc, bay nóc, luôn đấy, nhạc đấy, coi xin, và xẻp luôn đấy, đây đoạn à. <laughs> đây, em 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 lại, like. em lại, xẻp lại, xẻp lại với nóc, lại nó, xẻp, ba đứa, nó, ăn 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 ที่สาวจำนี่บริเฮ็ดซอยน้องเวิร์นนะสาวเวิร์นนะบุ๊มแมนว่าเฮ็ดบปเป็นเนาะบุ๊มแมนเนาะแต่ว่ามันเป็นเฮ็ดวะมันเป็นเฮ็ดคองของเขาเจ้าเนาะทุกคนพี่น้องเพิ่นเวลามาแขกและกะยังบริเฮ็ดคลองเกี่ยวกับยังไงจันเกี่ยวกับพี่ลหรอโอ้ก็เลยเฮ็ดบ่ได้เนาะเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดสิบสองคลองสิบสี่สมมติว่าเฮาสิเฮ็ดซอยน้องเพิ่นนี่กับ่ได้เนาะบ่ได้มันคลามในก็มีโหดกันจิเป็นอยู่ในเฮือนในซาน บอกกันในเด้อจานทางปูผูเด้อเพราะว่าเฮ็ดคองแต่ละบ้านนะบบคือกันน้อทุกคนโบแม่นว่าน้องจําเพิ่นเฮ็ดบบได้เอ็ดได้คือกันน้องเนาะมันเป็นเฮ็ดคองก็เลยบุอยากเฮ็ดยังเลยมีแต่ให้เซาเวอร์เฮ็ดผู้เดียวแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นเฮือนของเซาเวอร์เด้แล้วไปกัเฮ็ดซอยบบได้พี่น้องก็เลยบริเฮ็ดซอยเนาะมีแต่นั่งให้กําลังใจกันนี่แหละเซาเวอร์จะเฮ็ดผู้เดียวแล้วเลยเนาะยางไปยางมาผู้เดียวแล้วนี่แหละบ่ค่อยว่า แต่โซดเนาะแต่บุคอยเบาเนาะตาหักเพื s <S like onun, ่อนเอาเลยส่วนเราคอยบุคอยเบาได้เบาสัญญาเอ้ยขอนี่พี่น้องเพิ่นก้ายไน่เนาะครั้งแรกครั้งแรกเพิ่นวะโอ้สาวสาวยังก่อนลืมซื้อเลยสาวเอิร์นเนาะโอ้สาวเอิร์นคนงามพี่อนเราตาหักเพิ่นเว่นเพิ่นวะอันนี้ครัวซุกนี่จะใส่ใส่ใส่ถ้วยโอ้ถือถือถือเพื่อนวะครัวซุกจะใส่ถ้วยแมน กินกระตั้มมะงโอ้ให้น้องน่าพัดว่าหัวสุกเลยจ้าใส่หวยใส่กะตั้มมะงแล้วและมีแต่เป็นกระสีย่อย่อผัวเบางย่อบ่ากล้วยง้อเบากล้วยขิวเขาเลยรพัดว่าไปขินเขาตะว่ันอาหารตัวนี้ก็สุดเลยพี่น้องซาเวอร์นะครับตอนเป็นยังดีเลยพี่น้องเลยครั้งแรกไปเยี่ยมพี่น้องมีปลาปิ้งพร้อมพี่น้องเลยปิ้งปลาปิ้งปลาปลาปิงปลาธรรมชาติพี่น้อง คนกางามีไซสกางามพี่น้องมครั้งแรกที่ไปเยี่ยมนี่บรทัดตอนเป็ยังดีมาซ้จำมามากินข้าวขี้นาจ้าละหมดจะด้วยจะย้นซ้าจำเจ้าใกลกล้เารกล่ะสิบาอ้สิายปัดนี่จะาสามจน่อยเราสิบาหเจ้าได้สันตะปีสิบสันนึกแล้วมีพิษาว่สิบ่โอ้สีดง น <ra ี่จะพูนฮมาเห็ดโอสวเดี๋ยวนอกเห็นางนอกอนได้ไเาจับชมอันี้อ่านได้ไหมตาากรเสร็จีก้อยเออด้ซี่ะเผาด้วยวไปได้เฮาเราถงจะดอยยจะดยจะดอยแบบไหนจะดอยเด้อจะดอยเด้อไปบ่า กินข er. ้าวเด้อกินข mm ้ hmm okay. ้าวเดอมาครับเอากินกินหนอนหนอกมั้ยข่าวว่า ja, ม yes, ุดละมุดอันนี้คือล้างจ๋าเนาะกินกินกินมุดอะไล่ะอ่าจ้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 ากินหมมเด้อโอ้หันแสบเลยพี่โนอาเข้าเข้าเข้ามีปลาพร้อมพี่หน่อยสาวเวิร์นฮับจอนมื่อนี้นำมาเลยอ่ามุดละมุดจะโดยอาหารดีสาวเวิร์นเอามาให้กินเนาะ เป็นปิงปลาพี่น้ององแกะโอว่ามาเพื่อนเอามาใส่ไซร่ไมีน้ำเซ่บ่ะเทนี้วะเซ่อันนะเซลูนะโอ้ไปหาญ่บุ่นเนาะปลาธรรมชาติปลาธรรมชาติพี่น้องเซลูเนื้อปลาไหลเนาะมันไล่เซลละน้องเนาะตามระทุงนี่เจ็ดสีกินเขาเนี่ยจะด้วยเด้อปลาบุกขจับปลาบุกแห้งก็จะนาะ่องบุกไว้ซีได้ยินหรือบอเนาะขนว่าจะด้ยเด้อเอาจำกินเขาเด้อวะ อันนี谢谢้กับวังซื้อตั้งบ้างเ้ยด้วยซื้อั้งบ้างยด้เอามาเอทุกคนเนาะทุกคนหาทุกการกับมากินเากินนำน้ำกันนี่แหละมาเด้ออาขออนุญาตเก่กินนํำหรือว่ากินตามมะฮุงก่อนพี่น้องกออนุญาตปิดกิจอาจจำล้มเื่อ้จำลาน้า้า้้าอยู่ไกลอ้านาตะโก จช่ไม่จำมาจะกินโมว่ากินโมไดเดียบกินหอดไผ่มาพี่น้องมากินข้าวนังกันพี่น้องเว่ยทางแหลกไปเยี่ยมสาวน์เสาวจำมื่อนี้พี่น้องเกินขับตอนเป็นยังดีเดี๋พี่น้องเว่ยมามาพูดมาจ็ดจวดหนังกันพี่น้องปลาธรรมชาติพี่น้องเว่ยเสาวเน์ขับตอนพี่น้องเดี๋ยวนี้เราไปทานอยู่บรถษัทเรี่องเรี่องเนาะ จะไม่ละยังไยเนาะงแต่ว,ว่าข้ากับทีไดคกับจับน้องๆเพิินมือนีก็ขอบใจหลยๆเด้อที่ได้มาอยู่น้ำนองที่ได้มาลิ้นน้ำนองโอกาสนาอาจจะพอกันใหม่เนาะพวามาในมือนีเราสัญญากับผมนี่ยังมา ตอดน,นอ้องให้น้องเนาะคุณโซจัมเป็นการนั่งเซเวย์อยู่เพื่อนวัยรุ่นเสือคือกันตรงคือกันแหละกะโอเคแหละเนาะโซจัมเนาะจะได้อินทักแล้วว่าแบบไห้ไอกรับกดเด้อร์พาวามือนาโพแลม,มา่าจังหวะกันไม่ตอนนี้บ้าสยายัญญาณยังสิบหงานาไปใกล้เอางบายบายดูบายบายดูเศ้าเซาเซราพลังหรือเซเว่นเซ <c oughs> เว่นเซเว่นเนาะโอ้นาคือพลังก็เลยว่าลงเล่าว่าลงไล่ว่าคนงามเป็นซีนาตาไข่พลังเนาะแมนปอะจันแมนโอ้ นไม่เพิ่นนี่แต่เพิ่นว่ายังาะโมบีผู้บ่าวสดจักเปอร์เซ็นลอยโอ้พี่น้องลอยเนาะอันนี้ได้รซะคือกั้นนะเอาพี่น้องหลังจากกินข้าวก็นน้ำแล้วพี่น้องตอนนี้เฮาก็สิเริ่มไปต่อกับทีมงานเฮาก็สิเดินหน้าพุ่นล่ะพื่อน้องทางชนเผ่าโตยพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิอำลาพาจากน้องก้อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้น้องๆกําลังสิถ่ายรูปพี่น้อง อ๋อเจออเจอส่าเว้งกำลังสิแอกรูปพี่น้องอ๋อจังได๋ขนาดตอนนี้ยังโสดอยู่บ่โสดโสดจักเปอร์เซ็นต์100 100% 100%แลบัดนี้สจำเด้การศกากรน้นี่นะ50อันนี้100เป็นได้โอกาสอ้าบอมตาสิพา FC ทางไทยไปเล่นได้อยู่บ่ได้ได้จักเปอร์เซ็นต์น่ะ100 100%ตอนนี้อายสิกลับกนเด้อ คือเป็นหยังส so ิหากน้องเด้อบ๊ายบาย FC ก่อนแน่อ so ืมไปละไปละบ๊ายบายเอ้าพี่น้องคลิปนี้กจไว้ทนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้บมตากะบ่มีหยังบ่มีหยังลสิภาคภาคน้องครับบงสนกันนั่นละพี่น้องมื้อนี้บมตากะไปเยี่ยมสาวเบินสาวต่พี่น้องเอ้ยครั้งแรกในหมู่บ้านนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบมตากะสิเดินทางกับทีมงานพุ่นละพี่น้องเดินทางทางหมู่บ้านชุนเผาโตยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิไปเยี่ยมสาวจอยสาวอ้อยคือเก่าละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กสิเด็กพอหรือบ่พี่น้อง จังใดกลับไปดำเนิกนการเลยพี่น้องเลยคลิปนี้ก็ขคอจูเวทเทนี้ก่อนด้วยพี่น้องคลิปหน้ามาเจอกันใหม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย